ร่วมสร้างมหากุศลครั้งใหญ่กับเสื้อที่ระลึกสุดอบอุ่นใจ รายได้เพื่อโรงพยาบาลเด็กกำพร้าและมหาวิทยาลัยสงฆ์ สนใจ ไลน์ แอด เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้าเก้าเก้า
เอาแล้วถึงคิวทวี ปปชยกหูคอนเฟิร์มผู้ร้องเอาผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด จับตาศาลเรียกวิษณุพยานโผล่เรือนจำและทักษิณป่วยรักษาแค่สามวันจากกรณีที่ศาลฎีกาค่ะมีการนัดไต่สวนพยานจำนวนหลายปากเกี่ยวข้องกับคดีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจซึ่งหน่วยงานอื่นก็มีการขยับอย่างน่าติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปช.ค่ะที่กำลังดำเนินการตรวจสอบรัฐมนตรีและข้าราชการหลายคนที่อาจจะต้องติดคุกเพราะมีการช่วยเหลืออดีตนายกล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แจ้งความคืบหน้าในเรื่องของการร้องสอบรัฐมนตรียุติธรรมว่าเตรียมพร้อมจะต้องมีข้าราชการหลายคนที่ต้องติดคุกเพราะทักษิณชินวัตรชั้น สิบสี่ กระบวนการช่วยเหลือนักโทษคงไม่ใช่ต่างคนต่างทำเองแต่ย่อมมีการสั่งการแล้วแบ่งงานกันทำตามหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบวันก่อนปปช.โทรมาสอบถามว่าคปท.ได้มีการยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในกรณีชั้น สิบสี่ มาด้วยหรือไม่ยื่นครับยื่นดำเนินการตามคำร้องได้เลยเมื่อมีข้าราชการต้องสังเวยติดคุกแทนในการช่วยทักษิณให้เป็นนักโทษเทวดารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยก็หนีความรับผิดชอบไม่ได้และนี่จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ประชาชนจะไปปักหลักชุมนุมยาวๆไล่ระบอบชินวัตรกันอีกหนเร็วๆนี้นั่นเองค่ะที่ทีมข่าวคริติกได้มีการตรวจสอบถึงการตั้งกรรมการสอบรัฐมนตรีและบุคคลอื่นๆทั้งศาลฎีกาและปปช.น่าจะมีการเรียกไปเป็นพยานเพื่อที่จะหาข้อมูลข้อเท็จจริงที่สำคัญซึ่งทางทีมข่าวคริติกค่ะก็มีการติดตามช่วงไทม์ไลน์ให้ร่วมติดตามดังนี้ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มีการยื่นหนังสือถึงนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ในขณะนั้นได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนการอนุมัติให้นช.ทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์โดยมีนายวิษณุเครืองามเมื่อครั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ว่าเหตุใดไม่ดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนช.ทักษิณชินวัตร ตามคำร้องเรียนลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ป่วยจริงหรือไม่ ทำไมระยะเวลาการรักษาเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ยังไม่หายเป็นอะไร ทำไมอยู่นานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เอื้อประโยชน์ให้กับนช.ทักษิณหรือไม่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิษณุมีการออกมายืนยันกรณีนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรออกมาระบุว่า บุคคลที่อยู่เบื้องหลังช่วยนายทักษิณให้ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่ต้องเข้าเรือนจำคือตนเอง ว่าเรื่องที่นายสนธิระบุนั้นไม่เป็นความจริง แม้นายสนธิจะมีหลักฐานหรือมีเหตุผลอะไรที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องของนายสนธิ ตนไม่อยากแก้ข่าวใดๆ และไม่ขอพูดทั้งนี้นายวิษณุได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ว่า ขณะนั้นตนอยู่บ้านและมีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์โทรศัพท์มาแจ้งว่านายทักษิณป่วยหนักจะต้องมีการนำส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งขณะนั้นเจ้าหน้าที่โทรมาในเวลาประมาณเที่ยงคืน นายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว ตนจึงได้มีการแจ้งกลับว่าก็แล้วแต่ขอให้ดูตามอาการก็แล้วกันขณะนั้นคิดว่านายทักษิณอาจจะอยู่รักษาอาการประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะตนไม่รู้ว่านายทักษิณป่วยหนักขนาดไหนและป่วยเป็นอะไร สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชิตพร้อมกับตัวแทนได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้าในการยื่นคำร้องต่อปปช.ตรวจสอบไต่สวนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเอื้อนายทักษิณ ซึ่งผู้ถูกร้องประกอบด้วยพันตำรวจเอกทวีและอธิบดีกรมราชทัณฑ์ รวมถึงอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ และแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งเป็นข้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นายพิชิตกล่าวว่าเรื่องนี้ทางคปท.มีการยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่ผ่านมามีการทวงถามหลายรอบแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป จึงได้มีการเดินทางไปทวงถามเป็นครั้งที่สี่ และก็เป็นการทวงถามครั้งสุดท้าย สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสาโรจน์พึงรำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.กล่าวว่า คณะกรรมการปปช.พิจารณากรณีกล่าวหานายสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องปปช.พิจารณารายงานการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเห็นว่า จากการตรวจสอบพบว่ามีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพียงพอ จึงมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง โดยให้คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวน ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบเอ็ด ให้ดำเนินการไต่สวนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สังกัดกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวม สิบสอง คน